จำไว้นะคะ ถ้าโดนน้องหมาน้องแมวกัดหรือข่วน ห้ามทำแบบนี้ค่ะ ไหนใครเคยโดนน้องหมาน้องแมวกัดหรือข่วนกันบ้าง คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันหน่อยค่ะ จะบอกว่าถ้าเกิดโดนน้องกัดหรือข่วน ห้ามทำแบบนี้นะคะ 1. ห้ามทายาหม่องหรือราดด้วยเหล้าขาว เพราะว่าไม่ได้ช่วยฆ่าเชื้อ แถมยังระคายเคือง 2. อย่าคิดว่าแค่บีบเลือดก็พอ หรือปล่อยเอาไว้เฉยๆ เพราะว่าบาดแผลแค่นิดเดียวก็อาจจะทำให้ติดเชื้อได้ และวิธีที่ถูกต้องคือ 1. รีบล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาดเป็นเวลา 15 นาที 2. ซับให้แห้งแล้วใส่ยาฆ่าเชื้อ 3. กักสัตว์ดูอาการเป็นเวลา 10-15 วัน ถ้าสัตว์เสียชีวิตให้รีบแจ้งแพทย์ทันที 4. ไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าหรือบาดทะยัก และควรฉีดให้ครบทุกเข็มไปตามนัดทุกนัดนะคะ ใครเคยโดนหมาแมวกัดหรือข่วนพิมพ์ว่าเคยมาเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจนปัจจุบันนี้ยังไม่เคยเลย พิมพ์ว่ารอดค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องพี่ซันนี่นะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้อีกค่ะ